ออสเตรเลีย ถือว่าเป็นประเทศสำคัญของค่ายรถปิกอัพ มักใช้เป็นฐานในการทดสอบและพัฒนาของกระบะหลายค่ายที่มีการจำหน่ายในไทยตอนนี้ และเป็นตลาดที่นิยมปิกอัพหนึ่งตันอีกแห่งของโลก ล่าสุดมีรายงานตัวเลขการขายเดือนกรกฎาคม ซึ่งสะท้อนถึงความนิยมของกลุ่มลูกค้าในออสเตรเลีย โดยในเดือนดังกล่าว รวมรถยนต์ทุก segment เกือบ หนึ่งแสน คันนะครับ หรือ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบหก คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนความนิยมของกระบะหนึ่งตัน และขนาดใหญ่ full size จะมีดังนี้ การขายกระบะไซส์กลางในออสเตรเลีย กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ มาเริ่มจากอันดับสุดท้าย Jeep Gladiator จำนวน ยี่สิบเอ็ด คัน อันดับ สิบสอง Great Wall Cannon Alpha หรือ Poer Sahara ในเมืองไทย จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คัน อันดับ สิบเอ็ด ปิกอัพจากเกาหลี ซันยองมุโซ สองร้อยยี่สิบสอง คัน อันดับ สิบ Volkswagen Amarok สี่ร้อยแปดสิบเก้า คัน ทางด้านอันดับ เก้า แอล ดี วี ที หกสิบ ห้าร้อยห้าสิบสี่ คัน อันดับ แปด Great Wall Cannon หกร้อยสิบห้า คัน อันดับ เจ็ด จะเป็น Nissan Navara เจ็ดร้อยสามสิบสอง คัน ยอดขายยังไม่มีทิศทางที่ดีขึ้นจากหลายเดือนที่ผ่านมา ส่วนอันดับ หก ปิกอัพ Toyota Land Cruiser เก้าร้อยยี่สิบสี่ คัน ทางด้านอันดับ ห้า จะเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ ขายได้มากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คันเลยนะครับ แตกต่างจากเมืองไทยอย่างสิ้นเชิง ที่ตอนนี้ทำได้เพียงหลักสิบต่อเดือนเท่านั้น อันดับ สี่ All New Mitsubishi Triton หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด คัน ถือว่ายึดเบอร์ สี่ เหนียวแน่นเลยนะครับ ในขณะที่เมืองไทยขายได้ประมาณ สี่ร้อย คันต่อเดือน อันดับ สาม ได้แก่ Isuzu D-Max สองพันสามร้อยหกสิบเก้า คัน ซึ่งล่าสุดมีการแนะนำเวอร์ชัน Tourmate อีกด้วย อันดับ สอง จะเป็นทางด้าน Toyota HILUX สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คัน ทำยอดห่างจากอันดับ สาม เกินครึ่งนะครับ ขึ้นไปสูสีอันดับ หนึ่ง อย่าง Ford Ranger สี่พันเก้าร้อยสิบห้า คัน โดยการขายในกลุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อ อันดับ หนึ่งถึงสี่ ไม่เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เมื่อเทียบกลุ่มขับเคลื่อนสองล้อ พบว่าลูกค้าส่วนใหญ่ชอบเล่นตัวขับสี่มากกว่า โดยในกลุ่มขับสอง Toyota มียอดมากที่สุด ตามมาด้วย Isuzu และ Ford ส่วนการขายสะสมตลอดทั้งปีจะมีตัวเลขดังนี้สำหรับในกลุ่มปิกอัพ full size เดือนกรกฎาคมล่าสุด จะเป็นทางด้าน Chevy Silverado ที่มียอดขายมาเป็นอันดับหนึ่ง ตามมาด้วย Ram Pickup Ford และ Toyota ตามลำดับ ส่วนการขายสะสม เจ็ด เดือนแรกของปี กลายเป็น Ram ที่มียอดขายสูงสุด ตามมาด้วย Chevrolet Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ และ Toyota Tundra ครับ